ไม่รู้นะคะว่ามีใครเป็นเหมือนเราไหมนะคะ เราชอบมือเล่น เล่นมือน้องแมวมากนะคะ แต่ก็บางตัวก็จะไม่ให้เล่นเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเปอร์เซียนี่คือเขาน่ารักอยู่แล้วเขาให้เล่น หนูชอบเล่นให้เล่นมืออยู่แล้ว นี่ดูสิจับได้ด้วย จับได้เขาน่ารัก แล้วก็ลูบมือเขาเบาๆเขาจะมีความสุขเนอะดูมือเขา นี่ คำจุกละกี้ ตอนนี้เขาก็มีลูกนะคะ ที่ต้องเลี้ยงเพิ่งออกมาได้5วัน เอ้ย 3วันเองยังไม่ลืมตาเลยนะคะ ดูสิเด็กๆน่ารักไหมดูคุณแม่โชว์ละนอนให้รู้ชาโชว์ ไม่ต้องกลัวคุณแม่ไม่มีอะไรหรอก มันจะมีอะไรเข้ามาหาลูกไหมอ่ะ กลัวจังเลย ไม่มีไม่มี ลูกก็ดื้อดื้อนะคะ ตอน ลูกก็ดื้อ ดื้อจังเลย ดื้อจังเลย ไต่ไปไหนเนี่ย หานมแม่ไม่เจอหรือเปล่า หานมแม่ไม่เจอ ลายสวยมากเลย ยิ้มเลยดูเท้าเด็กตอนเด็กๆเดี๋ยว สีชมพูอ่างๆเลยอ่ะ น่ารัก อะไรเนี่ย น่ารักจังเลย